เอาช่วยกันตอบไปคนเดียวคุ้มมาก คุ้มมาก รับผิดชอบ
มีคนช่วยตอบด้วย เราตอบคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคราวหน้า
ก็เราก็แพ้ดิ
ก็เขาเมนเนจแล้วเราช่วยใบ้ไง
ทำไมเราคิดไม่ได้วะ
เห็นไหมอ่ะนะ เราก็ไปกวนเขาสิคอยกวนเขา
สาธุขอให้ได้2หรือ 3
โอ้โหจะนอนไม่หลับอ่ะนะ90 วินาทีพร้อม3 2 1แต่ท่าเป๊ะท่าเป๊ะใส่ไม้ครับใส่ไม้ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ไม่ใช่ อะไรอะไร เอาเคลียร์ เปลี่ยนข้อยังเปลี่ยนข้อยังหมดเวลาเลยเหรอกา ถูกหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม3แต้มแล้ว
รักเธอ24 ชั่วโมง
ไปแล้วไปแล้ว ฟังที่ฟัง
ข้างบนบอกว่าฟังข้างล่างฟังข้างล่าง
ฟังข้างล่างฟังข้างล่างดูถ้าไปมันยากไปฟังข้างล่าง อะไรอะไร อะไรอะไร เขินอีกหนึ่งแต้มครับ อะไรอ่ะ ไม่เกือบไม่ถึงนะอุตส่าห์ดีใจ นั่นน่ะข้างล่างตอบถูกทุกข้อเลยอ่ะ เพื่อนเอาไว้หนึ่งแต้มครับ เร็วครับเวลาครับเวลา ไอ้หนึ่งแต้มครับ รอดแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารอดแล้ว10 9 8 7
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
โอ้โห นับได้ขี้โกงมากกี่แต้มนะ 6 คะแน
ก็มันชนะแล้วอ่ะ
น